Morning ค่ะเพื่อนๆทุกคนของแคทเช้าวันนี้แคทจะทำแกงบ่าหนุนหมูสามชั้นนะคะ เป็นอาหารทางภาคเหนือนะคะ ภาษากลางเราจะเรียกว่าแกงขนุนนะคะ โอเค เรามาดูเครื่องแกงที่เราจะทำกันนะคะ จะมีเกลือครึ่งช้อนชานะคะ กระเทียมหอมแดงเยอะๆเลยพริกแห้งแช่น้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดนะคะ แล้วก็กะปิจีไฟ สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เครื่องนะคะก็คือเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาตำมันจะยุบตัวลงนะคะ เครื่องแกงที่เหมาะสมนะคะ เอ่อ รสชาติเข้มข้นควรจะได้ตำออกมาได้ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ เรียบร้อยนะคะ คั่วเสร็จก็มาพักให้หายร้อนนะคะ แคทก็จะเอาพริกแห้งลงไปก่อนนะคะ กระดอดเกลือนะคะลงไปจ้ะ ตำนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยหอมแดงและกระเทียมค่ะ หลังจากนั้นแคทจะใส่กะปิที่จี่ไฟนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ตำลงไปเลยจ้ะ เมื่อได้พริกแกงแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เช้ามานะคะ ก็จะมีใบชะพูนะคะ มะเขือเทศใช้ แปดถึงสิบ ลูกนะจ๊ะ หมูสามชั้นนะคะ พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ขนุนนะคะ ใบชะอม แล้วก็ปลาร้านะคะ แบบนี้นะคะ แค่จะเอาพริกแกงลงไปผัดก่อนนะคะ ให้เขาหอมนะคะ ตามด้วยหมูสามชั้นเลยค่ะ เอ่อ การขั้นตอนนี้แคทจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะ ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ที่เติมน้ำอุ่นลงไปก็เพราะว่ามันจะทำให้ร้อนเร็วนะคะ ถ้าเติมน้ำเปล่าเฉยๆก็ใช้เวลาเดือดอีกนะคะ โอเค หลังจากนี้นะคะ มันเดือดแล้วเนาะ เราก็จะใส่รสดีไป สองช้อนชาค่ะ ก็เริ่มตักฟองได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้ามันมีฟองก็ตักฟองทิ้งนะคะ ส่วนขนุนนะคะ ใช้ขนุนอ่อนนะ แล้วก็เอาไปแช่ล้างน้ำเกลือล้างยางออกเยอะๆนะคะ พอแช่น้ำเกลือเสร็จสะเด็ดให้แห้งจริงแล้วถึงใส่กล่องมันจะไม่ดำนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ เอ่อ ทำให้เขาลอยเขานิ่มนะคะ ใกล้นิ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แบบนี้จ้ะ อ่า ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างเริ่มนิ่มแล้วนะคะ แคทก็จะใส่นะคะ ปลาร้านะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จะเห็นว่าแคทจะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ พริกแกงแคทจะเข้มข้นมากๆอยู่แล้วนะคะ มันทั้งเผ็ดแล้วนะ มีทั้งกะปิ มีทั้งเกลือ แล้วก็ใส่ปลาร้าไปตะกี้นะคะ เพราะฉะนั้นแคทจะไม่ใส่น้ำปลาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แคทจะใส่ใบชะพูนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่ชอบ เอ่อ ความขมนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ใบชะพูก็ได้นะคะ เพราะว่าใบชะพูเนี่ยจะทำให้ เอ่อ มันขมนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใส่นะคะชะอม ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ แยกเตาออกซะ ตอนนี้ก็ตักใส่ชามแล้วค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้แคทก็จะรอข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยมีเทคนิคนะคะ หุงในหม้อหุงข้าวนะคะ ก็คือ ใส่ปริมาณน้ำแค่พ้นข้าวเหนียวนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็กดหุงปกตินะคะสำหรับใครจะหุงข้าวเหนียวนะคะ ใช้ข้าวเหนียวใหม่นะคะ พ้นน้ำนิดเดียวนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะแคทก็จะใส่บาตรชุดนี้เลยนะคะ มีทั้งข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็แกงบ่าหนุนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามาคอมเมนต์ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีร่ำๆรวยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายจ้ะ